สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายปูพยาวันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ ฝากด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อสื่อสารกับช่องบูพยานะครับสามารถไปติดต่อหรือว่าดูช่องทางการติดต่อได้ที่ช่อง description นะครับที่จะแปะลิงก์ไว้กับข้างล่างแล้วก็กรอกรายละเอียดไว้ทั้งหมดให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีกุมภ์และลัคนากุมภ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกาไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ Page of Cup เกิดขึ้น Page of Cup เนี่ยนะครับเป็นไพ่ของการที่คุณกำลังอาจจะมีข่าวดีหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเหมือนดีต่อใจให้เข้ามามากขึ้นนะครับบางทีคุณอาจจะรับข่าวสารบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ทุกอย่างนั้นเหมือนกับมีความหวังมากขึ้นอิทธิพลของดาวประจำตัวนั้นโคจรไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับแสดงว่าจริงๆมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละข้อดีก็หมายความว่าคุณจะได้หลักทรัพย์ได้ความมั่นคงหรือได้อะไรที่ดีกับชีวิตของตัวคุณมากขึ้นแต่มันก็อาจจะเป็นลักษณะของดาวราหูนั้นให้ผลเสียกับการเบียนกันกับลัคนาของตัวคุณเอง ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะแบบว่าไม่ เหมือนกับไม่ได้ไม่สบอารมณ์กับบางสิ่งบางอย่างเพราะว่า ก่อนที่คุณจะสร้างหลักปักฐานได้หรือมีความมั่นคงของชีวิตได้นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องใช้ในเรื่องของการที่ต้องมีกลยุทธ์ไหวพริบปฏิภาณในการ change รูปแบบทุกสิ่งทุกอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับมีการปรับมีการโยกย้ายอะไรแบบนี้ได้เช่นกันไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยมาปรากฏแปลว่าคุณกำลังจะมีความหวังที่ดีหรือมีแนวโน้มมีทิศทางที่จะทำให้ตัวคุณนั้นมุ่งหน้าสู่ความหวังความสุขที่ดีขึ้นนะครับใครที่มีความผิดหวังก็อาจจะดีขึ้นเพราะมี Five of Cups เกิดขึ้นด้วยเห็นไหมครับนั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการมีความผิดหวังแหละมีความเซนซิทีฟมีความคิดมากนะครับกังวลกับหลายสิ่งหลายอย่างแต่โดยรวมคุณจะสามารถปลดล็อกแล้วก็สามารถที่จะมีความหวังใหม่เข้ามาได้เหมือนกันเพราะว่าอิทธิพลของ Five of Cups เนี่ยมารวมกันกับไพ่ Page of Cups เนี่ยนะครับแปลว่าคุณก็จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้ภายหลังนั่นเองอย่างที่บอกว่าจะบอกว่าการที่คุณได้ดาวประจำ ไพ่ประจำตัวเป็นหนึ่งถ้วยแปลว่ายังไงคุณก็สามารถที่จะฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับถึงแม้คุณจะมีปัญหามีทัศนคติมีความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจ มันเหมือนกับต้องใช้ความอดทนนะนะครับการรอคอยก็ได้เช่นกันมีไพ่ของการรอคอยเกิดขึ้น Three of Wands เกิดขึ้นนะครับ ไพ่ของการรอคอยคือ Three of Wands คุณอาจจะรอคอยคนแดนไกล หรือคุณอาจจะรอคอยความหวัง คอมมิต หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างการลงทุนก็ได้นะครับ เพราะอิทธิพลของสามไม้คือเกี่ยวข้องกับการงาน แต่ถ้าเกี่ยวข้องกับความรักก็แปลว่ารอคนแดนไกลอะไรแบบนี้นะครับ โดยรวมแล้วคุณมีโอกาสจะได้ข่าวดีตรงที่ว่าใครที่รองานน่ะเนาะ ใครที่รองานหรือว่าใครที่แบกภาระในเรื่องของการงานจากในอดีตหรือในปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่คือสิบไม้เนี่ย เพราะแบกการงานเหนื่อยเหลือเกินทุกกับการงานมากพอสมควรนะครับ หรือว่าวิตกกังวลกับในเรื่องของการงาน แล้วก็ตอนนี้ได้แต่รอการงานอยู่จากสามไม้เนี่ยนะครับ หรือการเจริญเติบโต เหมือนกับเพิ่มเติมออกไปอีกได้ หรือใครที่กำลังสอบแข่งขันอยู่ก็จะมีโอกาสที่จะมีการพัฒนามีการต่อยอดที่ดีได้ หรือบางคนอาจจะได้งานใหม่นะครับ มีข่าวดีที่บอกไป มีโอกาสจะได้งานใหม่ที่ดีเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน จากสามไม้ก็พัฒนาเป็นสี่ไม้ เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่แบกภาระ ใครที่มีความกังวล ใครที่มีความแบบเซนซิทีฟมากกับในเรื่องของการงานเหนื่อยหนักทุกสิ่งทุกอย่าง และก็ลังเลสงสัยกับในเรื่องของการงานที่เราจะเดินไปข้างหน้า จะเหมือนกับว่าบางคนก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้อีกนานไหม เราจะเปลี่ยนงานได้หรือเปล่า หรือว่าเราจะยังทำงานนั้นมีศักยภาพอะไรที่ดีกับตัวตนของตัวคุณอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวอังคารคือดาวกรรมการงานของตัวคุณ โคจรถอยหลังไปที่ราศีมีนนะครับ เลยทำให้การงานในอดีตที่ผ่านมามันรู้สึกเหมือนกับไม่พัฒนาไม่ก้าวหน้ามีแต่แบกภาระอยู่แบบเนี้ย เลยทำให้คุณวิตกกังวลแล้วก็เศร้า เลยอยากจะเปลี่ยนงานเนี่ยก็เลยรอคอยการติดต่อการสื่อสารทุกอย่างจะได้รับผลที่ดีเกิดขึ้นได้นะครับ มีการเจริญเติบโตมีการต่อยอดที่ดีขึ้นแล้ว พระดาวอังคารเริ่มจะขยับตัวแล้วนะครับ ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมั่นคงและก็ดีขึ้นจากไพ่สี่ไม้นั่นเองแปลว่าการงานของคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิต บางคนอาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ จากไพ่สี่ไม้เนาะแสดงว่า คุณก็อดทนรออีกนิดนึงแล้วกัน ใครที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็พยายามเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับพยายามพัฒนาศักยภาพของตัวเองแล้วกันนะครับ แล้วมันก็จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น บางคนก็ได้ตำแหน่ง บางคนก็ได้ย้ายงาน แบบเนี้ยเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินของชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมคือดาวพฤหัสบดี โคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนลาภะด้วย แสดงว่าคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภนะครับ มีการเงินที่ดีมากเลยจากไพ่ คิงถือเหรียญนั่นเองแปลว่าการเงินของคุณจะมีการเจริญเติบโตมีความมั่นคงหรือมีโชคมีลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนส่งเสริมใครที่ต้องการเอ่อเงินนะครับก็จะได้เงินเหมือนเขาเรียกว่าเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันเงินสิ่งต่างๆที่ดีกับตัวคุณมากขึ้นนะครับเพราะว่าดาวการเงินนั้นเป็นเกษตรอยู่ในเรือนลาภะด้วยบางคนอาจจะมีโชคมีลาภกับในเรื่องของการเงินเพราะดาววินาศนั้นกุมด้วยแปลว่าคุณมีโอกาสได้รับการ support จากคนเบื้องหลังนะครับจะให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของตัวคุณเองด้วยเช่นกันเพราะว่าตอนนี้ทั้งลาภทั้งเงินมา มาเป็นเกษตรแล้วเดินหน้าด้วยแสดงว่าทุกอย่างคุณจะได้สิ่งที่ดีกับชีวิตของตัวคุณเองการเงินจะมีโอกาสมั่นคงมั่งคั่งนะครับแล้วก็มีการเจริญเติบโตมีการต่อยอดได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจาก ลูกค้านะครับใครที่ทำการค้าก็จะได้ลูกค้านั้น มาจับจ่ายใช้สอยซื้อของกับร้านของคุณเยอะขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของโลกของออนไลน์เนาะเพราะว่ามีภพเรือนวินาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยได้ดีจากเรือนวินาศนะครับแล้วดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศแปลว่าคุณต้อง ทำเกี่ยวกับเบื้องหลังแหละถึงจะดีหรือมีคนคอยช่วยเหลือ support มากขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้การเงินยังถือว่าดีนะครับแต่ว่าช่วงปลายเดือนไปแล้วต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายเนาะอืม อาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามามากขึ้นเพราะดาวการเงินเป็นวินาศกับดวงชะตานะครับแต่ก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือ support ให้กับตัวคุณอยู่เช่นกัน ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของเอ่อความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะครับ ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีกุมก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรอยู่ที่เรือนสุภะนะครับแปลว่าคุณมีโอกาสติดต่อสื่อสารกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้สิ่งที่ดีกับชีวิตของตัวคุณหรืออาจจะเป็นข่าวดีเข้ามาอย่างที่บอกไปเพราะมีไพ่เด็กถือถ้วยนั่นเองแปลว่าคุณอาจจะได้เกณฑ์ของการติดต่อสื่อสารกับคู่ครองคนรักมากขึ้นมีโอกาสที่คุณนั้นจะเดินทางไกลด้วยนะครับบางคนอาจจะไปต่างถิ่นต่างแดน คืออาจจะแค่ต่างจังหวัดหรือบางคนอาจจะไปถึง ต่างประเทศเลยก็ได้เช่นกันเพราะว่าอิทธิพลของดาวสุภะนะครับดาวคู่เข้าสู่เรือนสุภะเนาะหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการติดต่อสื่อสารจาก คนแดนไกลหรือความรักความสัมพันธ์จากคนแดนไกลนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นอย่างที่บอกว่าใครที่รอคอยคนแดนไกลเนี่ยจะได้พบเจอกันหรือได้เจอกันมากขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสานสัมพันธ์ต่อกันมากขึ้นแล้วก็มีความรักความหวังที่ดีต่อกันบางคนอาจจะอยู่ไกลกันมีปัญหาใจกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับหรือมีความรักที่อาจจะถูกตกเป็นรองความรักที่มีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงในช่วงระยะเวลาหนึ่ง น่าจะเป็นช่วงประมาณต้นเดือนเนื่องจากอิทธิพลของอังคารนั้นเล็งดาวศุกร์เป็นดาวที่ ไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่เสน่หานะครับ อาจจะมีคนที่อยู่ในมุมมืดนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณเอง มีไพ่ The High Priestess ด้วยนะครับ The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ของความรักความสัมพันธ์ที่ตกตกเป็นรอง ความรักความสัมพันธ์ที่มีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซง หรือตัวคุณเองที่เป็นบุคคลที่สามเข้าไปแทรกแซงนะครับ โดยที่อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่ หมายความว่ายังไงก็มีปัญหาเรื่องของความรักที่ไม่ชัดเจน เพราะว่า The High Priestess เนี่ยคือเป็นไพ่ของการที่กึ่งขาวกึ่งดำเห็นไหมครับ เสาเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความมืดและสว่าง แปลว่าทุกอย่างยังดูแบบคลุมเครือยังไม่ชัดเจน ก็อย่าเพิ่งเรียกร้องความรักความสัมพันธ์สำหรับใครที่ยังมีปัญหากับความรักของ มือที่สามที่มาแทรกแซงมันยังไม่ลงตัวก็พยายามอดทนก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับวิตกกังวลเศร้าแล้วก็เซนซิทีฟมากเลยกับความรักพอสมควร ดังนั้นเราควรจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง คุณยังสามารถเริ่มต้นความรักที่ดีต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งจากไพ่หนึ่งถ้วยนะครับ ไพ่หนึ่งถ้วยปรากฏแปลว่าคุณจะมีความรักที่ มีโอกาสมีทิศทางที่ดีนะครับ หรือบางคนอาจจะกลับมาคุยกันมากขึ้น หรือบางคนอาจจะเป็น ความรักที่เข้ามาใหม่ นะครับ อาจจะได้รับการติดต่อการสื่อสารจากคนใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณ โดยเฉพาะคนแดนไกลนะครับ หรือคนที่อยู่ไกลๆกับตัวคุณนั้นจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณ ทำให้คุณสามารถพัฒนาความรักขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังต้องระมัดระวังอย่างที่บอกว่าคนที่รอคอยนะครับ อาจจะมีเป็นมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องได้ ดังนั้นก็คงต้องพยายามดูให้ดีก่อนนะครับ คุณมีโอกาสที่จะคุยกับคนธาตุน้ำแล้วก็คนธาตุดินนะครับ ในช่วงเดือนนี้ราศีธาตุน้ำก็จะเป็นราศีราศีธาตุน้ำก็จะเป็นราศีกรกฎพิจิกมีนนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุเด็กกว่า หรือเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุน้อยกว่านั่นเอง จะทำให้ตัวคุณนั้นติดต่อสานสัมพันธ์ ในลักษณะของความมีความหวังมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะค่อยๆเติมเต็มกับความรู้สึกให้กับตัวคุณ แต่อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งเก่าหรือครั้งใหม่ต้องระมัดระวังกับความไม่ชัดเจน อย่างสมมติว่าคนที่เข้ามาจีบเนี่ยเป็นคนธาตุน้ำหรือธาตุดินเนี่ยอาจจะต้องดูก่อนว่าเขามีอีกบุคคลหนึ่งที่เลิกลากันแล้วแน่นอนชัดเจนหรือเปล่าที่จะมาเข้ากับตัวคุณ ไม่ใช่ว่าคุณอาจจะเข้าไปเป็นมือที่สามโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว เพราะเขาอาจจะบอกว่าเขาโสด แต่เขาอาจจะโสดจริงนะ แต่เขาอาจจะมีบุคคลอื่นอ่าไม่ใช่ครับแฟนเก่ากลับมาก็ได้อะไรแบบนี้ทำให้คุณต้องตกอยู่ในภาวะของความเป็นรองแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังอยู่นะครับสำหรับคนธาตุน้ำ ส่วนคนธาตุดินก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างอายุมากกว่าตัวคุณไปเลยนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นมั่นคง เป็นคนที่มั่งมีมีทรัพย์ แต่ว่าช่วยเหลือกับตัวคุณได้ แต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับเหมือน มีความหนักแน่นมีความมั่นคงนะครับเขาอาจจะยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างได้ทั้งหมดหรืออาจจะต้องรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างอีกครั้งหนึ่งแต่โดยรวมแล้วเขายังมีความมั่นคงกับตัวคุณได้เพราะว่าคนธาตุดินจะเป็นคนที่เหมือนกับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่สุดท้ายจะเกิดความมั่นคงสถาพรมากขึ้นราศีพฤษภกันมังกรราศีธาตุดินนะครับเป็นคนที่หนักแน่นกับตัวคุณอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังโฟกัสกับตัวคุณอยู่เหมือนกันถึงแม้เขาอาจจะให้ความรักความมั่นคงให้คอมมิตกับตัวคุณได้นะแต่ว่า หรือว่าให้สิ่งดีๆกับตัวคุณได้จากการเริ่มต้นแต่โดยรวมการเริ่มต้นก็ต้องระมัดระวังเพราะไพ่ The High Priestess นั้นเกิดขึ้นบางทีคุณอาจจะยังรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างอาจจะยังดูแกว่งหรือยังไม่เป็นไปทิศทางที่คุณนั้น control ได้นะครับดังนั้นก็คงต้องรอคอยแต่ว่าไม่เป็นไรนะเพราะไพ่บอกว่ายังไงก็ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จจากไพ่สี่ไม้การงานประสบความสำเร็จความรักก็ยังมีแนวโน้มที่จะมีทิศทางที่ดีแหละเนาะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขอให้คุณอดทนแล้วกันทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับทีนี้เราจะมาดูเช็คไพ่กันนะครับว่ามีโอกาสจะมีทิศทางที่ดีได้ด้วยหรือเปล่าโอเค ลืมไพ่ใบนี้นะครับคือ Seven of Cups เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีรายได้เข้ามาเยอะจากคิงถือเหรียญนะแต่คุณอาจจะมีรายจ่ายเข้ามามากพอสมควรแหละเพราะว่ามีสิ่งที่คุณนั้นต้องการปรารถนาจากไพ่เจ็ดถ้วยดังนั้นควรควบคุมรายจ่ายให้ดีก่อนนะครับถึงแม้รายได้จะเยอะแต่รายจ่ายก็จะเข้ามาแบบติดๆกันเลยทีเดียวนะครับทีนี้เราจะมาดูไพ่นะครับขอสรุปไพ่ให้สำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมสามใบด้วยนะครับ ไพ่ห้าไม้นะครับไพ่หกไม้ หนึ่งถ้วยโอเคคือจริงๆแล้วนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยใครที่มีปัญหาใจกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่ามีโอกาสของการที่แบบว่าจบเลิกลากันไปในอดีตจึงทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับนอยนะครับหรือรู้สึกเซนซิทีฟหรือบางคนอาจจะมีปัญหาที่เข้ามาในช่วงตอนนี้เลยที่อาจจะยังไม่เลิกกันแหละเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงจากไพ่ The High Priestess แบบเนี้ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีการที่ต้องสู้รบปรบมือกันจนทำให้คุณรู้สึกนอยหรือบางคนอาจจะอยากแบบ move on ไปข้างหน้าโดยที่ไม่อยากจะอยู่ในสถานะความรักที่เป็นกึ่งกึ่งกลางๆแบบนี้อะไรหรือความรักที่ไม่ชัดเจนบางคนก็ไปทะเลาะกันนะนะครับแล้วแต่บุคคลแต่โดยรวมแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องมีปัญหาเรื่องคอมมิตหรือมีปัญหาเรื่องของเอ่อสถานะความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูไม่ชัดเจนไปสักระยะหนึ่งแต่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณปรับหรือเปลี่ยนหรือพยายามจูนกันให้ติดเนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยแปลว่าการที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากอีกนิดนึงเพราะบางทีแล้วการที่คนอื่นหรือเขาไปมีคนอื่นเนี่ยอาจจะแปลว่าเรายังเรียนรู้ ซึ่งกันและกันไม่เพียงพอหรือเปล่าไพ่หนึ่งหนึ่งถ้วยจากเด็กถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณยังต้องประคองความรักความสัมพันธ์หรือคุณต้องพยายามอ่าเขาเรียกว่า เอ่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันปรับทุกอย่างให้เข้ากันอีกนิดหนึ่งทุกอย่างก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือดีเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งได้จากไพ่หนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็เป็นไพ่ของการที่สามารถที่จะเหมือนกับเติมเต็มความรู้สึกและกลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ายังไงคุณก็ยังมีชัยชนะเข้าข้างกับตัวคุณคือหกไม้สิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาจะมีปัญหาก่อนแต่สุดท้ายคุณจะเคลียร์ได้แล้วก็แก้ไขมันได้จากไพ่หกไม้นั่นเองดังนั้นหกไม้มาการันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้จากความรักความความหวังและก็การงานมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับการงานอาจจะมีการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนิดนึงนะครับแต่โดยรวมคุณสามารถที่จะมีชัยชนะและแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ